ไอ้เลว
เฮ้ย มันสาดซัวขนาดนั้นเป็นหยังชาวบ้านคือต้องไปเสืออีกมันอีกนำ
ชาวบ้านน้องกระทิงควิดก็เป็นแบบนี้แหละ เห็นผู้ใดมีเงินแหน่จักหน่อยก็แห่กันไปสรรเสริญเขาเบิด
โอ้ยข่อยนะว่าคิดเลยเนาะว่าหมู่บ้านพวกเขาน่ะสิมีพวกนักเลงอันธพาลอยู่นำแหม
ฝนตกขี้หมูไหล คนอย่างน้องพ่อกัน
บักแค่ ป้าขอถามอีหลีเถอะว่าทนายตุ้มน่ะเขาไปเฮ็ดอีหยังให้โตขึ้นได้ไปทำไรเขาเจ็บได้ขนาดนั้นแหม
เป็นบุญห่วงตัวเลยเด้ที่เพิ่นมาเอาเรื่องเอาราวนั่นน่ะ
โอ้ย่ายนี่จะว่าจะหูเรื่องบ่เนี่ย
บอกมาถึงหูซ้ำนี่กะสิหาเรื่องอันธพาลค่ะ
แมนปะพวกเขาไปเถอะเดี๋ยวอยู่ไปกันเดี๋ยวมันสิมาตีพวกเขาอีก
ชาวบ้านที่นี่ก็เป็นอะไรของเขาเนี่ย ด่าคนถูกเชิดชูคนผิด
พวกชาวบ้านนี่เป็นบ้ากันเบิดแล้ว